สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้โปรแกรม Flash ในการสร้างสื่อ CAI ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาสร้าง layer กันก่อนนะคะ ดิฉันขอสร้างทีเดียวเลยค่ะ ฉันจะสร้าง4 layer นะคะสำหรับดิฉันนะคะ layer 1ดิฉันก็จะตั้งเป็น background ค่ะ ดิฉันจะใส่ตัวย่อนะคะ ส่วน layer ที่2ดิฉันก็ตั้งเป็น text ก็คือเอาไว้ใส่ข้อความนั่นเองค่ะ ส่วน layer ที่ 3 ฉันก็จะตั้งเป็น button ส่วน layer ที่ 4 ฉันก็จะตั้งเป็น action script ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่รูปไว้ใน background นะคะ ซึ่งเราก็มากดที่ไฟล์ แล้วก็ import to stage ซึ่งดิฉันเนี่ยได้เตรียม background ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเลือกเป็นรูปนี้ จากนั้นเราก็มากดที่ property นะคะ เพื่อตั้งค่าให้มันพอดี เพื่อเราจะจัดตำแหน่งให้มันพอดีเข้ากับหน้าจอที่เราสร้างค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ข้อความ เรามาคลิกที่ text ก็ที่ตัว T แล้วก็พิมพ์คำว่า ลงทะเบียนภาษาอังกฤษเราสามารถตั้งค่านะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ที่ property นะคะ ที่ตรงตัว T นะคะ เราจาก input text ให้เปลี่ยนเป็น static text นะคะ เพราะว่าเป็นข้อความธรรมดาค่ะ ก็ย้ายมาตรงนี้นิดนึง โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็น use device นะคะ แต่ตรงนี้มันมีให้เลือกมากนะคะ เราตั้งค่าให้เป็น use device font นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็มาสร้างบล็อกนะคะ ให้เขากรอกชื่อ โอเค พอได้อันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ย้ายอยู่ตรงกลางนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนจาก static text ให้เป็น input text นะคะ แล้วเราก็มาติ๊กที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือ show border around text นะคะ เพื่อให้มันมีกรอบค่ะ เวลาเราเล่นให้มันมีกรอบแล้วมันก็จะดูสวยขึ้นค่ะ แล้วตรงที่ option นะคะ ใส่ตัวแปรให้มันนะคะ เราสามารถตั้งชื่อได้อิสระนะคะ แต่ดิฉันขอเลือกเป็น name ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่ layer button นะคะ ส่วนในโปรแกรม CS6 เนี่ยมันจะมีปุ่มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าใครสามารถที่จะ สร้างปุ่มด้วยตัวเองก็สามารถสร้างได้นะคะ ส่วนดิฉันขอเลือกเป็น ที่โปรแกรมได้สร้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ Windows แล้วไปที่ Common Library แล้วเลือกเป็น Button ค่ะ ส่วนดิฉันขอเลือกเป็น Button Bubble 2 นะคะ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าเราต้องการปุ่มที่เรา อยากจะมาใส่ไว้ในนี้นะคะ เราก็ ทำการลากลงมาค่ะ แต่ถ้ามันเล็กเกินไปเราก็สามารถที่จะย่อได้นะคะ เราไปคลิกที่ Free Transform แล้วมันก็จะขึ้นจุดๆๆตรงนี้นะคะ เราก็ทำการลากให้มันใหญ่นิดนึง จากนั้นเราไปที่ Action นะคะ กด F9 ก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้ใส่คำสั่งนะคะ เรา พิมพ์คำว่า stop ค่ะ เราจะใส่คำสั่ง stop นะคะ โอเค เพราะว่าให้มันหยุดที่เฟรมแรกค่ะ จากนั้นเราก็กดติ๊กถูกนะคะ เพื่อตรวจสอบว่ามัน error ไหม มันก็ขึ้นว่า0 error แสดงว่าไม่ได้ error นะคะ แล้วก็ ปิดกากบาทลงไปค่ะ เรามาลองดูก่อนนะคะ ก็คือเรากด Ctrl Enter ค่ะ มันก็จะขึ้นนะคะ นี่ในตรงนี้นะคะมันก็ จะคลิกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำเฟรมที่ 2 ค่ะพอเรามาทำเฟรมที่ 2 กันต่อเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปคลิกที่ BG นะคะ ก็คลิกที่เฟรมที่ 2 แล้วกด F6 นะคะ เพราะว่ามันจะ Copy จากเฟรมแรกนะคะ ส่วน Layer ที่ Layer Text นะคะ เราก็ ทำเหมือนกันค่ะ ก็คือกด F6 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนจากคำว่าลงทะเบียนให้เป็น ยินดีต้อนรับ เรามาแก้ไขที่ property นะคะ ตรงช่อง input นี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น dynamic ค่ะ dynamic text เพื่อให้มันโชว์ข้อความที่เราพิมพ์จากเฟรมแรก ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูที่ปุ่ม button นะคะ เราจะมาใส่คำสั่ง เราก็จะมาใส่คำสั่งนะคะ เรามาดูที่ปุ่ม button นะคะ เราจะมาใส่คำสั่งกัน คลิกขวานะคะ ไปที่ action แล้วก็ พิมพ์คำว่า อาจจะพิมพ์คำสั่งนะคะ คือ on press แล้ววงเล็บปีกกา แล้วก็กด enter นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า next frame ค่ะ แล้วใส่คำสั่งตัวนี้นะคะ เพื่อว่าเราจะลิงก์จากเฟรมที่ 1 ไปยังเฟรมที่ 2 นั่นเองค่ะ ถ้ามันขึ้นสีน้ำเงินนะคะ ก็แสดงว่าเราพิมพ์คำสั่งถูกนะคะเรามาเช็คกันนะคะว่า error หรือเปล่า ศูนย์ error นะคะ แสดงว่าเราพิมพ์ถูก แล้วก็ปิดลงไป เรามาลองเล่นดูกันนะคะ ก็คือกด Ctrl Enter ค่ะ เราใส่ชื่อนะคะ กด Enter แล้วมันก็จะขึ้นคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาออก สี่เหลี่ยมนี้นะคะ เราก็เอาออกได้นะคะ เพราะว่ามันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้ เราก็สามารถที่จะเอาออกได้นะคะ ก็คือ คลิกที่ Show Border นะคะ มันก็จะไม่โชว์ขึ้นมา ลองเล่นดูค่ะ มันก็จะไม่ขึ้นให้เราเห็นอีกค่ะ มันก็จะสวยขึ้นนะคะโอเค ในภาคนี้ดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ